ปปป.แถลงยึดทรัพย์หุ้น STARK รวมกว่า สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้าน หมูเถื่อน เก้าสิบหก ล้าน สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกา ณ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.นายเทพสุบวรโชติดารา เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือเลขาธิการปปง.พร้อมด้วยนายวิทยา นีติธรรม ผอ.กองกฎหมาย และโฆษกประจำสำนักงานปปง.นายสุทธิศักดิ์สุมน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมาย และนายปิยะศรีวิกะ ผอ.กองคดีสอง สำนักงานปปง.ร่วมกันแถลงข่าว สรุปผลการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้ดำเนินการกับทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท นายเทพสุกล่าวว่าการดำเนินการกับทรัพย์สิน หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด รายการ ห้าสิบ รายคดี มูลค่าทรัพย์สินกว่า สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท และมอบหมายพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทรัพย์สิน สามสิบเจ็ด รายคดี โดยมีการยึดและอายัดทรัพย์สินจำนวน ยี่สิบหก รายคดี ทรัพย์สิน สองร้อยยี่สิบแปด รายการ พร้อมดอกผลโดยคดีสำคัญที่มีการยึดอายัดไว้ในคราวนี้ ได้แก่คดี STARK มูลค่าทรัพย์สินที่อายัดรวมประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท รวม สอง คำสั่งยอดรวมประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท และยังกล่าวอีกว่าส่วนคดีกลุ่มขบวนการนำเข้าสินค้าประเภทซากสัตว์หรือสุกรเข้ามาในราชอาณาจักรโดยมิชอบด้วยกฎหมายเป็นความผิดมูลฐานเกี่ยวกับการลักลอบหนีศุลกากร โดยคณะกรรมการมีคำสั่งให้ยึดและอายัดทรัพย์สินไว้แล้วจำนวน ยี่สิบสี่ รายการ มูลค่าประมาณ ห้าสิบสาม ล้านบาท ในการนี้ปปง.ได้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของกลุ่มขบวนการที่เกี่ยวข้อง พบทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเพิ่มเติม โดยคณะกรรมการธุรกรรมได้มีมติส่งเรื่องให้พนักงานอัยการเพื่อยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินจำนวน ยี่สิบหก รายการทั้งที่ดินรถยนต์และเงินในบัญชีเงินฝากมูลค่า สี่สิบสาม ล้าน ในคำสั่งที่ยอยักษ์ สองสี่แปดทับสองห้าหกหก รวมทั้งหมด เก้าสิบหก ล้านบาท นอกจากนี้คณะกรรมการธุรกรรมได้มีมติส่งเรื่องให้พนักงานอัยการเพื่อยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินจำนวน สิบเก้า รายคดี ทรัพย์สิน เจ็ดร้อยสิบเจ็ด รายการพร้อมดอกผลมูลค่าประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ ล้านบาท โดยส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินในความผิดฐานเกี่ยวกับยาเสพติด ฉ้อโกงประชาชนหรือฉ้อโกงอันมีลักษณะเป็นปกติธุระและการลักลอบหนีศุลกากรและจัดให้มีการเล่นพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ด้านนายปิยะได้เปิดเผยว่าปปง.ได้หารือกับตัวแทนผู้เสียหายยังคงมีความกังวลในสามประเด็น หนึ่ง การดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิดพบว่ามีทั้งผู้ถูกสั่งฟ้องและไม่สั่งฟ้องผู้เสียหายสงสัยว่าปปง.จะดำเนินการอย่างไรโดยยืนยันว่าจะขยายผลตรวจสอบต่อไปถึงแม้บางรายไม่ถูกดำเนินคดีอาญาแต่หากมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์เช่นเป็นบุคคลใกล้ชิดหรือเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องอาจต้องดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินด้วยสองทรัพย์สินภายในประเทศมีทั้งในส่วนของกลต.ใช้กฎหมายอายัดบ้างแล้วอาทิอสังหาริมทรัพย์บัญชีธนาคารยานพาหนะแต่สำหรับปปง.ได้ใช้กฎหมายฟอกเงินดำเนินการยึดอายัดทรัพย์ไปแล้วเกือบ สามหมื่น ล้านบาทพร้อมขยายผลต่อไป ข้อ สาม ทรัพย์สินในต่างประเทศทางปปง.ติดตามยึดอายัดทรัพย์สินแล้ว สองร้อย กว่าล้านบาท ขณะนี้เจอบัญชีทำธุรกรรมหลักหมื่นครั้ง อาจทำให้เกิดความสับสน เพราะมีทั้งสุจริตและได้รับผลประโยชน์ แต่ก็เร่งติดตามทรัพย์สินโดยร่วมมือกับปปง.ต่างประเทศว่ามีบัญชีใดบ้าง ซื้อทรัพย์สินไปที่ไหน และเป็นทรัพย์อะไรบ้าง หากเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด จะใช้กฎหมายฟอกเงินดำเนินการ ทั้งนี้สำหรับบัญชีม้าต้องประสานงานกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เอาผิดฐานฟอกเงินแยกเป็นอีกส่วน นายปิยะเปิดเผยต่อว่าสำหรับขั้นตอนในการยื่นคำร้องเพื่อชดใช้คืนผู้เสียหาย ทั้งกลุ่มหุ้นกู้ กลุ่มเพิ่มทุน กลุ่มหุ้นสามัญให้ติดต่อมาที่สำนักงานปปง.ภายใน เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ประกาศราชกิจจานุเบกษาจะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้ลงทะเบียนแล้วกว่า สี่พันหกร้อย ราย จากนั้นจะนำเรื่องมาพิจารณาผู้เสียหายที่อยู่ในหลักเกณฑ์ชดใช้ทรัพย์สินคืนตามมูลค่าความเสียหายก่อนส่งเรื่องตามกระบวนการพิจารณาของศาลต่อไปส่วนผู้เสียหายที่ยื่นเรื่องแล้วไม่ต้องยื่นเรื่องในครั้งต่อไปและจะเปิดให้ผู้เสียหายรายอื่นมาลงทะเบียนเพิ่มเติม
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์